สวัสดีค่ะ เด็กๆคะวันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูพึ่งนะคะ วันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนมกราคม พศ 2565 นะคะ หน่วยการเรียนรู้แมวน้อยที่น่ารัก วันนี้เป็นเรื่องของประโยชน์ของแมวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เด็กๆว่าแมวนั้นมีประโยชน์ต่อเราอย่างไรนะคะ แมวเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่น่ารัก ใครๆเห็นก็อยากเลี้ยงแมวกันใช่ไหมคะเด็กๆ นอกจากแมวจะตัวเล็กน่ารักแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์ต่อเราค่ะ เด็กๆ คะ ถึงแมวจะตัวเล็กนะคะ แต่แมวมีความปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวนะคะ ดังนั้นประโยชน์ของแมวนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือจะคอยช่วยจับหนูที่เข้ามาในบ้านของเรานะคะ เด็กๆ คะ หนูเป็นสัตว์ที่นำเชื้อโรคมาให้กับเรานะคะ ดังนั้นบ้านใครที่เลี้ยงแมวนะคะ แมวก็จะช่วยไล่จับหนูไม่ให้หนูเข้ามาในบ้านของเราค่ะ ประโยชน์ของแมวนอกจากจะไล่จับหนูแล้วนะคะ เด็กๆ ก็ยังเป็นเพื่อนเล่นคลายเหงาให้กับเราได้ด้วยนะคะ ใครที่เลี้ยงแมวสามารถเล่นกับแมวได้ค่ะ เพราะแมวเป็นสัตว์ที่ชอบให้คนเล่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆ ได้รู้แล้วนะคะว่าแมวมีประโยชน์ต่อเราอย่างไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการบ้าน เด็กๆ คะเดี๋ยวเรามาอ่านสีกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูพึ่งจะให้เด็กๆ ได้อ่านสีต่างๆ กันนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันค่ะ เด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆ อ่านตามนะคะ Red สีแดง Black สีดำ Green สีเขียว Blue สีน้ำเงิน Orange สีส้ม White สีขาว Purple สีม่วง Brown สีน้ำตาล Yellow สีเหลือง เอาละค่ะเด็กๆ คะเรามาทำการบ้านกันนะคะ การบ้านอยู่ในใบงานนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆ ระบายสีภาพสัตว์เลี้ยงให้สวยงามนะคะ ภาพสัตว์เลี้ยงที่คุณครูพึ่งจะให้เด็กๆ ระบายสีในวันนี้นะคะ ก็จะมีภาพนกค่ะ ภาพแมว และก็ภาพกระต่ายนะคะ เด็กๆ ค่อยๆ ระบายนะคะ อย่าออกนอกกรอบนะคะ คนไหนระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เราจะต้องเก็บใบงานให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆ ได้รู้แล้วนะคะว่าแมวมีประโยชน์ต่อเรานั่นก็คือช่วยไล่จับหนูให้กับเรา แล้วก็เป็นเพื่อนเล่นคลายเหงานะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูพึ่งก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องของประโยชน์ของแมวเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ